สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะป้าแมวก็ มาขอขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ที่พี่ๆเขาสั่ง ชายชนป้าแมวมานะคะวันนี้ป้าแมวจัดส่งให้ครบทุกท่านนะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้หลอดใหม่ก็มาแดงแล้วนะคะ ในใน ในนี้หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี เป็น พี่ๆเขาสั่งหมดแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ป้าแมวมีบอน จัดชุดมาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปัน เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูกันค่ะมีทั้งหมดสิบชุดจ้ะ ค่ะฝากเบอร์โทรป้าแมวก่อนนะคะโทรเบอร์นี้ค่ะ นี่นะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวเบอร์นี้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆที่บอกมาป้าแมวบอกเบอร์ผิดติดต่อไม่ได้ป้าแมวก็ต้องขอโทษขออภัยมาโอกาสนี้มากๆนะคะอันนี้ป้าแมวจัดเป็นฟอร์มกอให้นะคะ เอฟ ซี มาชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะถ้าไปทางป้าแมวขอยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ชายชนต้นนี้เหลืออยู่หลงเหลือต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะต้นหนึ่ง อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้เลยแล้วมีคุณหญิงทองม้วนนะคะในกระถางนี้สองต้นค่ะ มาด้านนี้ค่ะด่างสวยนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางใหม่เลยนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝัน สวยมากนะคะต้นนี้นะกัดสีมาเขาถ้าเขาด่าง เนี่ยนะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี มีสองต้นนะไม่ใช่ต้นเดียวค่ะ แล้วก็มาพรหมฤาษีค่ะพรหมฤาษีจะเป็นก้านแดงแบบนี้นะคะในกระถางนี้ก็มีสองต้นค่ะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะได้ไปทั้งหมดสี่กระถางค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะจัดส่งให้ฟรีค่ะถ้าถ้าไปทางขอยี่สิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองชายชนค่ะนี่ได้ชายชนไปคู่เลยนะคะชายชนคู่เลย ได้ชายชนไปคู่หนึ่ง แล้วมาด้านนี้ค่ะหนุมาน อ่าอมพระพานะคะ เข้าเฝ้าค่ะขออภัยค่ะหนุมานเข้าเฝ้านะคะในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้ได้ไปสามต้นเลยนะคะเข้าเฝ้านะคะ เวลากัดสีมาออกจะออกชมพูสวยนะคะ มาต้นนี้ค่ะพญาหงส์ค่ะ เอฟ ซี พญาหงส์นะคะพญาหงส์ต้นนี้เขามีมีหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี เอาไปแคะเคี่ยวทำจำนวนได้เลยนะอันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะป้าแมวเอามาให้นะพญาหงส์ค่ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะสีกาญจนา ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะนะคะได้เป็นคู่ได้เป็นฟอร์มไปเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาชุดที่สามค่ะชุดที่สามยังอยู่ที่พญาหงส์อยู่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะพญาหงส์นะคะ เอฟ ซี สวยๆพญาหงส์นี่สวยมากนะคะเป็นบอนที่สวยค่ะ ก็ได้หงสุวรรณ หงสุวรรณในกระถางนี้ได้ไปสี่ต้นนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสี่ต้นเลยนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะฟอร์มกอใหญ่สวยแล้วก็มีพิกุลทองไปอีกหนึ่งต้นนะคะพิกุลทองเวลาจะกัดสีออกมาจะออกเป็นออกส้มสวยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ที่ทุกคนถามหานะคะ อันนี้ชื่อว่านารายณ์เรืองภพนะคะ ไม่ใช่ฮกหลงนะ นารายณ์เรืองภพนะคะ เอฟ ซี นารายณ์เรืองภพ เขาจะไม่กัดสี หมดทั้งใบนะคะเวลาโตมาจะสวยนี่กัดสีมาแล้วนะยังยังไม่เต็มที่นะคะ นารายณ์เรืองภพในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ อยู่ในชุดที่สามค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่ก็ยังมีนารายณ์เรืองภพ นะคะไปหนึ่งกระถางนะคะ เอฟ ซี มีไก่ทองประเสริฐป้ายสวยๆหนึ่งกระถางนะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ด้านนี้ได้แตงโมไปอีกหนึ่งต้นนะคะ คู่กับพญาดำรงนะคะ นะคะ อยู่ในชุดที่สี่นะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สี่ ต่อมาชุดที่ห้าค่ะ หงดารุณกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะหนึ่งกระถางค่ะ เอฟ ซี มาด้านนี้ค่ะบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ อันนี้เธอยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ ในกระถางนี้มี มีสองต้นนะคะ ได้สองต้นคู่เลยนะคะนี่สีเริ่มมาแล้วนะคะ สีเริ่มมาแล้ว แล้วก็ยังได้ อ่าหอกหลวงสุรศักดิ์นะคะ ใช่ไหมเดี๋ยวป้าแมวขอโทษนะดูชื่อก่อนขออภัยค่ะต้นนี้ขุนรัตนาวุฒินะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะเป็นไม้ต้นใหญ่แก่แก่ต้นแล้วนะคะขุนรัตนาวุฒินะคะเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะนี่นะคะขุนรัตนาวุฒิเวลากัดสีมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เขาจะไม่ทิ้งใบนะคะขุนรัตนาวุฒิ นินอายาลาเนี่ยนะคะจะจะอยู่ ตับคล้ายๆกันเลยนะคะคุณรัตนาวุฒิเนี่ยเป็นบอนเก่านะคะในกระถางนี้ได้เป็นหนึ่งต้นนะคะแล้วก็ยังได้ชายชนนะคะชายชน เอฟ ซี นี่นะคะ มีสองต้นนะคะชายชนมีสองต้นนะ อยู่ในชุดที่ห้าค่ะอยู่ในชุดที่ห้านะคะ ต่อมาค่ะเป็นชุดที่หกค่ะ เอฟ ซี ชุดที่หกนะคะ ยังได้คุณหญิงทองม้วนเป็นฟอร์มกอไปนะคะไม่ได้ต้นเดียวนะเป็นฟอร์มกอไปนะคะ เอฟ ซี คุณหญิงทองม้วนนายทองเหม็นในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วก็อสงไขยนะคะ นี่นะคะอสงไขยในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี ได้เป็นฟอร์มกอไปเนาะแล้วได้พญาวะพญาพันวังเป็นฟอร์มกอไปนะคะ เอฟ ซี พญาพันวังนี่นะคะเวลากัดสีจะสวยมากนะคะพญาพันวังนะคะได้เป็นฟอร์มกอไปค่ะอยู่ในชุดที่หกค่ะ ต่อมาชุดที่เจ็ดค่ะชุดที่เจ็ดยังได้ขุนรัตนาวุฒิไปหนึ่งต้นนะคะชายชนแดงนะคะสวยๆแบบนี้หนึ่งต้น แล้วยังได้ กระถางนี้ไปหนึ่งกระถางนะคะ นารายณ์เรืองภพนะคะ เอฟ ซี ได้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนารายณ์เรืองภพค่ะในกระถางนี้มันจะมีสองต้นนะคะนารายณ์เรืองภพนะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะได้เป็นฟอร์มกอไปเลยมีรัตนสินนะคะ รัตนสินแล้วก็ยังมีชายชนไปด้วยนะคะในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะกระถางนี้มีสี่ต้นเนาะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดนะคะได้ชายชนเป็นฟอร์มกอนะคะชายชนฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะได้ไปสี่ต้น พิเภกนะคะยักษ์พิเภกได้ไปสามต้นค่ะในกระถางนี้นะ เหลืองด่างเกยชัยหน้านี้สวยมากนะคะ เอฟ ซี ปีกกินนารีนะคะได้ไปสามต้นนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในชุดที่แปดค่ะ ต่อมาชุดที่เก้านะคะ เอฟ ซี ชุดที่เก้าจ้ะ ชุดที่เก้า กระถางนี้ได้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ไปห้าต้นนะคะทศกัณฐ์ไปห้าต้นเลยฮองเฮานะคะฮองเฮาได้ไปสี่ต้นนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะฮองเฮาเป็นฟอร์มกอ แล้วนี่ค่ะ เอฟ ซี มหาเศรษฐีนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์แม่พันธุ์นะ สวยๆค่ะ แล้วก็ได้สาววาลินเป็นฟอร์มกอไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่เก้าค่ะในชุดที่เก้านะคะ ต่อมาชุดที่สิบค่ะชุดสุดท้าย กระถางนี้ได้ทศกัณฐ์ไปหกต้นนะคะทศกัณฐ์หกต้นเลยนะคะสีมาแล้วเนาะ แล้วก็ได้สุพรรณหงส์ คู่กับนิลเสนนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะมีสุพรรณหงส์คู่กับนิลเสนนะคะ แล้วก็สีปาดค่ะสีปาดในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ คุณหญิงทองม้วนในกระถางนี้ โอ้ น่าจะได้สามต้นไหมเนี่ยเป็นเป็นกระจุกอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ ซี นี่นะแต่เป็นฟอร์มกอแน่นอนนะคะอยู่ในชุดที่สิบค่ะวันนี้ป้าแมวจัดมาทั้งหมดสิบชุดนะคะ เอฟ ซี โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า